สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนใช้ตัว Adobe Photoshop นะคะ ในการรีทัชผิวหน้านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวมาดูที่รูปภาพที่เราจะเปิดกันเลยนะคะ เลือกที่คำสั่ง Open หรือใครจะสะดวกกด Control แล้วก็ตัว O นะคะ กดพร้อมกันมันก็จะขึ้นเป็น Pop up แบบนี้ให้เราเลือกนะคะ แล้วมาเลือกรูปนะคะ กด Open ได้เลย เราสามารถกด Alternate เลื่อนลูกกลิ้งที่เมาส์นะคะ ซูมเข้าซูมออกแบบนี้เพื่อดูงานให้ชัดยิ่งขึ้น ขั้นตอนต่อมาให้เราทำการ Duplicate Layer นะคะ หรือเลือกรูปนะคะ ลากที่ Layer ของรูปเนี่ย ลากมาแล้วมาปล่อยตรง Create a New Layer ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการปิดตัว Layer ที่มีแม่กุญแจแบบนี้ แล้วก็ Duplicate อีกรอบนึง เพื่อที่เราจะทำงานตรง layer ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ ตัว layer ที่สามตัวนี้ อ่ะ โอเค ต่อมานะคะ ก่อนที่เราจะไปเบลอผิวเบลอหน้าเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือตัว Patch Tool ตัวนี้นะคะ ในการลบรอยต่างๆ หรือสามารถนะคะ ลบพื้นหลังหรือผู้คนที่เราต้องการรีทัชออกจากรูปภาพได้เลย โดยการเอามาวงไว้แบบนี้นะคะ แล้วลากคลิกซ้ายค้างไว้ เอาไปพื้นที่ผิวใกล้ๆกัน แล้วก็ปล่อยแบบนี้นะคะ อันนี้แนะนำเหมาะกับการให้ใช้กับรูปภาพที่มีความคมชัดนะคะ ถ้ารูปที่เป็นเบลอเป็นอะไรอย่างนี้ อาจจะมีความไม่เนียนอยู่นะคะวิธีการเอาเส้นประแบบนี้ออกนะคะ คีย์ลัดของมันก็คือ Control D นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกตัว Lasso Tool นะคะ มันจะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ตัดอิสระแบบนี้ แต่ก่อนจะตัดเนี่ย อาจารย์จะให้พวกเราเนี่ยกำหนดค่าฟีเจอร์หรือค่าความฟุ้งของขอบตอนที่เราตัดตัวพวกนี้เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวตอนเรามาเลือกตัวฟิลเตอร์เนี่ยมันจะเป็นตัวเบลอ เพราะฉะนั้นมันต้องมีความฟุ้งที่ขอบเพื่อให้ภาพที่เราตัดหรือ crop ไว้เนี่ยเนียนเสมอกับตัว layer อื่นนะคะ อ่ะ เป็นยังไงไปดู กดที่ฟิลเตอร์ เลือกเบลอ เลือก Gaussian Blur นะคะ ปรับค่าความเบลอตรงนี้เลย ดูตามความเหมาะสมนะคะ โอเค ผิวเนียนแล้ว เราก็กดปุ่มโอเคได้เลย ทำแบบนี้นะคะ กับทั้งผิวหน้าเลย กดฟิลเตอร์ กดเบลอ เลือก Gaussian Blur เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Control D เพื่อเอาเส้นประออกได้เลยค่ะ อีกขั้นตอนหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือกดที่ฟิลเตอร์รอบหนึ่ง กดเบลอ เลือก Gaussian Blur แล้วเลือกเป็นตัวเบลอขั้นต่ำนะคะ เพื่อให้ตัวผิวเนี่ยถูกเก็บไว้แบบนี้นะ เลือกเป็น สิบสอง แล้วกดโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเลือกตัว create a new layer ตัวนี้นะคะ เลือกตัวนี้คลิกซ้ายทีนึงจะได้ layer เปล่าขึ้นมา หนึ่ง อันนะคะ เรามาเลือกเมนู edit ตรงนี้นะคะ แล้วกดเลือกคำสั่ง fill นะคะ ตรง content เรามาเลือกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ gray นะคะ เสร็จแล้วกดโอเค เราจะได้พื้นที่สีเทามาแบบนี้ เรามาเลือกตัวฟิลเตอร์แต่รอบนี้เราจะมาเลือกที่คำสั่ง noise นะคะ กด add noise รูปนี้เอาเป็นสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กดโอเค เมื่อเรา add noise เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาที่โหมดสีตรง normal ตรงนี้ แล้วเลือกเป็น overlay ตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายที่ layer หนึ่ง กด shift ค้างไว้ แล้วมาคลิกซ้ายที่ background copy สอง นะคะ เสร็จแล้วกด Control กับตัว G เพื่อกรุ๊ปมันเข้าด้วยกด Alternate ค้างไว้ แล้วเลือกที่ Layer Mask นะคะ คลิกซ้ายไปหนึ่งที จะได้ตัว Layer Mask เนี่ยเป็นสีดำ ถ้าใครที่ทำตามขั้นตอนนี้แล้วคลิกที่ Layer Mask ปกติมันจะขึ้นเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แต่ถ้ากด Alternate เนี่ย แล้วคลิกซ้ายที่ Layer Mask มันจะขึ้นเป็นสีดำแบบนี้ อ่า มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็มาเลือกตัว Brush เนี่ย เลือกตัว Brush ปรับหัวแปรงนะคะ ให้มันมีขนาดที่สามารถปัดแก้มปัดผิวหรือ blend ผิวได้นะคะ อย่างเหมาะสม อ่า เสร็จแล้วก็ปรับ hardness หรือความฟุ้งของหัวแปรงเนี่ยลงนะคะ ผิวมีความเนียนขึ้นนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมชาตินะคะ สามารถมาปรับ opacity ลงตรงนี้นะคะ ลงได้เลย แล้วลองระบายดูใหม่ อ่า น่าจะมีความเนียนขึ้นนะคะ แบบนี้อันนี้อาจารย์ปรับ opacity ลงนะคะ ให้เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครที่อยากให้ผิวมันเนียนกว่านี้ ค่อยๆระบายถมทับไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าเนียนขึ้นไหมคะ เนียนขึ้นแล้วนะคะ จากตอนแรกนะคะ อ่า เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดปุ่ม Shift Alternate Control แล้วก็ W เนี่ย เพื่อทำการเซฟงานนะคะ เป็นรูป JPEG พี เอ็น จี นะคะ ได้เลย เราก็มาเลือกดู เลือก Format เป็น JPEG นะคะ แล้วก็เลื่อน Quality เป็นสูงสุดระดับ เจ็ด นะคะ กด Export นะคะ ตั้งชื่อไฟล์ตรงนี้นะคะ เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเซฟ แล้วกดเซฟได้เลยค่ะส่วนรายละเอียดอย่างอื่นไว้คลิปถัดไปเรามาเรียนรู้การใช้เครื่องมือใน Photoshop กันได้เลยนะคะ